หากเราต้องการสร้างชื่อจุดที่เราต้องการวางผังวางหมุดนะคะ ก็ให้กดที่ Input F1 ค่ะ และตามด้วยการใส่ค่าพิกัด NEZ ในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดที่ F3 นะคะ
ให้เรานะคะทำค่ามุมองศาของเราก่อนนะคะ โดยกดที่ Angle F1 ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราดูที่ค่า DHR นะคะ เราต้องทำการให้ค่า DHR ตรงนี้นะคะ เป็น 0 องศา 00 ลิดา และ 00 ฟิลิดาก่อนค่ะ
ทำการให้ค่า DHD ตรงนี้นะคะ เป็น0ทั้งหมดนะคะ เราถึงจะทำการวางผังวางหมุดณจุดนั้นได้นะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Layout ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 302R มือ 2 ค่ะสำหรับโปรแกรม Layout นะคะ ก็คือโปรแกรมการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ และสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
จากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Layout นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ โปรแกรม Layout นะคะจะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อไฟล์งานของเรานะคะ หากเราต้องการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กด Input ที่ F1 ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเลือกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ ก็ให้กด List ที่ F2 ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้เป็นไฟล์งานเดิมนะคะ กด List ที่ F2 ค่ะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรนะคะ เลือกหาไฟล์งานของเราค่ะ เราจะใช้เป็นไฟล์งาน A1 ตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ เมื่อเราเลือกไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราค่ะที่ F1 ค่ะ PT ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อจุดตั้งกล้องของเรานะคะ หากเราต้องการสร้างชื่อจุดตั้งกล้องและใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ก็ให้กดที่ Input ที่ F1 ค่ะ และตามด้วย NEZ F3 นะคะ หากเราต้องการเรียกใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ก็ให้กด List ที่ F2 ค่ะ เราจะใช้เป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดนี้นะคะ TT ค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ แล้วให้กด Yes ที่ F3 ค่ะ ins.ht ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 1.4 เท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะที่ F2 ค่ะ สำหรับจุด backsight นะคะ หากเราต้องการสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ให้กดที่ Input F1 ค่ะ แล้วเข้าไปป้อนค่าพิกัดนะคะ หรือว่าค่ามุมอะซิมุทของเราที่ F3 ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะเรียกใช้จากไฟล์งานเดิมค่ะ กด list ที่ F2 ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรเลื่อนหาจุด backsight ของเรานะคะ เราจะใช้เป็นจุด BS1 ตัวนี้ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ แล้วกด Yes ที่ F3 ค่ะ ก่อนที่เราจะกด Yes นะคะ ให้เราทำการ Take Backsight ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Yes ที่ F3 ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็สามารถไปวางผังวางหมุดนะคะ ณ จุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ให้กดเข้าที่ Layout F3 ค่ะ
ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หากเราต้องการสร้างชื่อจุดที่เราต้องการวางผังวางหมุดนะคะ ก็ให้กดที่ Input F1 ค่ะ และตามด้วยการใส่ค่าพิกัด NEZ ในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดที่ F3 นะคะ คลิปนี้นะคะ เรามีจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดเก็บอยู่ในไฟล์งานเดิมของเราอยู่แล้วค่ะ เราจะเลือกกันที่ list F2 ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรนะคะ เลือกหาจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดกันค่ะ เราจะเลือกเป็นจุดที่ 2 ของเราอันนี้นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดกันค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Yes ที่ F3 ค่ะ
R.HC ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non-prism นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 0 เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำค่ามุมองศาของเราก่อนนะคะ โดยกดที่ Angle F1 ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราดูที่ค่า DHR นะคะ เราต้องทำการให้ค่า DHR ตรงนี้นะคะ เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาก่อนค่ะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนตัวกล้องค่ะ
ค่ะเมื่อเราหมุนตัวกล้องมายังองศาที่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ ค่ะเมื่อเราใช้ปรับละเอียดช่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมองศาที่ 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เรากด Dis ที่ F1 ค่ะ ค่ะให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ เราต้องทำการให้ค่า DHD ตรงนี้นะคะ เป็น0ทั้งหมดนะคะ เราถึงจะทำการวางผังวางหมุดณจุดนั้นได้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะใช้การขยับโพนะคะ หรือว่าขยับหน้าเป้าของเรานั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการขยับโพแล้วนะคะ ยังขาดอยู่อีก 3 มิลนะคะ ให้เรานะคะ ขยับโพไปจนกว่าค่าตรงนี้นะคะ จะเป็น0ทั้งหมดค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการขยับโพนะคะ หรือว่าหน้าเป้าของเรานะคะ จนค่า DHD เป็น0ทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวางผังวางหมุดณจุดนี้ได้เลยค่ะ หากเราต้องการวางผังวางหมุดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กด next เทียบ 4 ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม Layout นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะนึงจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ